รอได้ครับ วันนี้ว่าง
โอเคปาสาม
ครับ
ตัวเล็กก็โตขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กี่เดือนแล้วฮะ
กำลังจะ เดือนที่8ครับกำลังเข้าเดือนที่8ครับ
เป็นยังไงบ้างพัฒนาการพี่ปั๊บ
เป็นไปตามเขาเรียกว่าเป็นไปตาม
วัย
ใช่วัยแล้วก็ไม่ได้ไปเร่งรัดเขามากครับ
เออ
ก็กำลังดีตอนนี้ก็เริ่มคลานแล้วก็เริ่มเหมือนอยากจะพูด
อืม
แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอ้ พูดชื่อใครได้คนแรกหรือยังฮะ
ยังครับแต่เริ่มแบบเหมือนพูดทั้งวันนะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยว
อะไรเงี้ยคือแบบ
ซึ่งเราก็เข้าใจภาษาลูกทุกคำ
ไม่เข้าใจครับ มีแค่เข้าใจว่าอ๋ออันนี้เขาง่วงแล้วก็อันนี้เขาหิวอะไรเงี้ยก็จะมีภาษาเขาอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออ เลี้ยงง่ายไหมฮะ
ตอนแรกเลี้ยงยากมากครับ คือเป็นเด็กเลี้ยงยากอะไรเงี้ยไม่ใช่เด็กแบบกินนอนกินนอนคืออันนี้เขากินแล้วเขาตื่นกินแล้วเขาตื่นคืออยู่ในโซนเลี้ยงยาก ก็เลยช่วงแรกก็อาจจะต้องแบบ ตามเขา
อ่า
แล้วก็เรียนรู้เขาก่อนแล้วก็ค่อยเอาระบบ ไปค่อยๆแบบใส่ให้เขาเหมือนแบบต้องนอนช่วงนี้
เหมือนหุ่นยนต์เลย
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยเหมือนให้เขาแบบพอเป็นเด็กเลี้ยงยากอยู่ในโซนเด็กเลี้ยงยากเขาก็อาจจะ ต่อต้านระบบนิดนึง
อ่า
ได้ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ชินแล้ว
ชินแล้วครับแต่ว่าก็ ภรรยาเก่งครับเขาก็เลยแบบเหมือนช่วยกันได้ดีอะไรเงี้ยครับ
คุณเตย
การหลับการนอนของคุณพ่อยังปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่าเขาจะตื่นช่วงประมาณตี 3
อ๋อ
ตี 4ครับใช่ใช่ใกล้ใกล้ใกล้เช้าก็เราก็กลับมาแล้วเราก็ดูแลต่อได้
แล้วก็กลับจากคอนเสิร์ต เลี้ยงต่อโอ้โห
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ใครนอนอิ่มมากกว่ากันคะ
เอาจริงป่ะ
ค่ะ
คุณแม่นอนอิ่มมากกว่าครับ
เฮ้ย
เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเขาต้องชาร์จนมเขาอะชาร์จน้ำนมอะชาร์จน้ำนมเขา
เออ
ก็เลยอยากให้เขาได้นอนเต็มที่แล้วช่วงเวลาที่แบบบางทีลูกตื่นบ่อยอย่างเงี้ยทำให้น้ำนมน้อยมันก็จะเป็นเราที่เรารู้สึกว่าคือเหมือนทำมันแบ่งกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อย่างตอนนี้เขาติดแม่
แต่เขาเพลียนะแต่เขาเพลียมาก
แล้วเรื่องการแบ่งหน้าที่การดูแล
ครับ
พ่อทำอะไรแม่ทำอะไร
ก็คุณแม่
ปั๊มนมเปลี่ยนผ้าอ้อม
แผงยัง คือตอนนี้ถ้าชัดนะ ถ้าเป็นช่วงแรกตอนนี้เป็นทารกอะทำใกล้ๆกันของผมมาขาดอย่างเดียวคือให้เข้าเต้า
อ่า
คือนอกนั้นทำได้หมดแต่ว่า ถ้าเป็นตอนนี้จะชัดขึ้นตรงที่ว่าเตยเขาจะเริ่มเตรียมอาหารเตรียมกับข้าว
อ่า
แล้วก็ เรื่องอะไรวะ แล้วก็เรื่องนมที่ ยังต้องทำอยู่ครับส่วนเรื่องอื่นๆก็จะแชร์กัน
อ่า
แล้วเรื่องคนที่สองอะ
เอออันนี้แชร์
เออ
เอาหน่อยค่ะ
กันไหมคะ
แชร์กับใคร
เอาหน่อยสาธุเลยเหรอ
ไม่ไหว
เออ
<laughs> ผมเหนื่อยมากเลยครับ
ไม่แต่คนบอกว่าแบบมีน้องแล้วน่ารักอยากให้มีอีก
จริงๆครับ น่ารักจริงครับผมก็เพิ่งรู้สึกว่าอ๋อหลงลูกมันเป็นยังไงแต่ว่า
เออแล้วเราดูข้างด้วย
ใช
สนุก่ครับผมก็รู้สึกสนุกแต่ว่าอีกคนตอนนี้ถ้าให้พูดแบบด้วยความสัตย์จริงนะ
อ่า
ตอนนี้ยังจินตนาการไปไม่ถึงเลยครับเพราะผมยังจำช่วง5 เดือนแรกได้อยู่ว่าแบบ มันยากมากเลยครับ
ปุ๊บปรับรับโชค
รับโชคจริงครับไม่คาดคิดเลยครับ
หมายถึงว่าคนที่สองอะค่ะ
เออ ไม่น่านะ <laughs> น่าจะยัง
เดี๋ยวต้องถามทางพี่เตย
ใช่น่าจะยังครับ
พี่เตยว่าไง
ก็ยังเลยครับเราสองคนคุยกันคล้ายกันตรงที่ว่าพอเหมือนเรา ผมกับเตยค่อนข้างเอาเวลาแบบทุ่มให้ลูกแบบเยอะ
อืม
เกือบจะทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยท่าน
คือเราก็อยากจะให้โฟกัสตรงนี้ก่อน
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่มีเวลาไปคิดเรื่องว่าอยากจะมีลูกอีกคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณนั้นนะ
หรือว่าอยากให้แบบโตลูกคนหนึ่งโตก่อนเข้าใจความจะมีน้องอะไรอย่างงี้อืม
โต เข้าโรงเรียนก่อนค่อยมีอีกคนอะไรอย่างงี้
เนอะก็ไม่แน่ถ้าเวลาผ่านไปแล้วรู้สึกว่า ลองมีไหมอะไรเงี้ยเหมือนคนแรกอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่า ก็ต้องตอนนั้นก็ต้องมาถามตัวเองเพราะว่าวัยมันก็ครึ่งชีวิตแล้วอะครับ
เออ
เราเข้ากัน
ครับใช่พอครึ่งชีวิตแล้วมันก็ทำอะไรมันก็จะ ต้องคิดนิดนึงรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ออร่าของ น้องได้ใครคะตอนนี้ได้พ่อหรือว่าได้แม่คะตอนนี้
แม่เลยครับ
แม่100%เลยเหรอคะตอนนี้
ผมว่าแม่นะแม่ส่วนใหญ่เพราะว่าเราก็จะกลับไปดูรูปตอนเด็กๆว่าเอ๊ะเราหน้าตาแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
ส่วนใหญ่จะคล้ายๆแม่ครับ
ตอนนี้แม่ก็เลยภูมิใจเลยไหมคะ
เขาดีใจอยู่แล้วครับเขาดีใจ
เออ นิสัยได้พ่อ
ก็บางอย่างเอาพ่อไปก็โอเคแต่บางอย่างก็อย่าเอาของผมไปเลย <laughs> ใช่ครับ
สิ่งไหนคะที่อยากให้เอาไป
ก็เรื่องแบบความสนุกความรักอิสระอะไรเงี้ยผมว่าเอาเราไปอะไรเงี้ยถึงคุณแม่เขาเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าเข้มงวดแล้วก็มีสมาธิดีๆอะไรเงี้ยผมก็ว่าตรงนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญ
ส่วนโปเตโต้ก็ยังมีผลงานใหม่อยู่นะคะ
มีเรื่อยๆครับก็มีแรงทำมากกว่าเดิม
ส่วนปีหน้าเห็นบอกซีรีส์รวมตัวกันใหญ่โตเลย
G27 ครับ
อ่า
ใช่ครับก็ปีหน้าประมาณ21กุมภาพันธ์
อ่า
ก็จะมีการแสดงที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
อืม
ไหวกันเนาะคะไม่ไหว
แต่ละคน
เฮ้ย
แต่ละวง
แต่หน้าที่ของแต่ละคุณด้วย
แต่ละวง
G17 ไงแม่ดูกันมายาวนานฝากถึงเด็ก Gen Z เลยค่ะที่อยากไปดูโชว์
ไหวครับ ไหวไหวครับ ก็ถือว่าสำหรับ น้องๆ <laughs> โอ้โห generation ใหม่ครับก็ถือว่าเรามาทำความรู้จักกันนะครับก็ยังมีวงรุ่นกลางที่ยังมีใจรักในการเล่นดนตรีต่อไป <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชอบหล่อมาก
อินเตอร์นิดนึงค่ะพี่
ไม่เด็ก Gen Z ก็อยากดูเยอะ
เออ
จริงเหรอครับ
จริง
เด็กพี่แจ็คก็เด็ก Gen Z insert ก่อนพี่ปั๊บ insert ก่อน
ขอสอดใส่เลยค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
insert สิ